โรงเรียนวัดคูยางสร้างปัญญาวิชาวิชาญสร้างความรู้สู่ดวงมานจิตวิญญาณสรรสร้างสังคม
สวัสดีครับทุกคนในวันนี้นะครับเราก็จะมาพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับ APPLICATION EGAT TOWN นะครับซึ่ง APPLICATION นี้จะเป็นอย่างไรนะครับเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับ APPLICATION EGAT TOWN นะครับเป็นเกมร่วมผจญภัยไปกับผองเพื่อนในโลกใบใหม่ของ EGAT Town ที่เหล่าผู้เล่นจะได้ดำดิ่งไปกับองค์ความรู้ด้านพลังงานให้ห้องเรียนสีเขียวและเกาะต่างๆใน Wonder World เตรียมรวบรวมองค์ความรู้ที่ได้ให้พร้อมแล้วไปดวลเดือดกันในเกมการ์ดสุดร้อนแรง EGAT Duel สำหรับแนวเกมนะครับจะเป็นการเดินทางสู่ดินแดนลี้ลับในโลกอันมหัศจรรย์การผจญภัยครั้งแรกของคุณและเพื่อนๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นปลดล็อกเนื้อเรื่องที่สุดแสนจะลึกลับแห่งโลก Wonder World ที่มีอายุหลายพันปีนอกจากการผจญภัยแล้วคุณก็สามารถเต็มเปี่ยมไปกับองค์ความรู้ในด้านต่างๆได้แก่ 1. ปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิต 2. พลังงานไฟฟ้าในปัจจุบัน 3. พลังงานในอนาคต 4. การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม และ 5. ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแนะนำถึงเมืองที่อยู่ในเกมนะครับซึ่งในเกมนี้ก็จะเป็นการผจญภัยไปกับเมือง 4 แบบ 4 สไตล์ในโลกสุดอัศจรรย์ของ EGAT Town เลือกเมืองที่ใช่เลือกเมืองที่ชอบสำหรับสไตล์ของคุณ สำหรับเมืองแรกนะครับเมือง Powerland นะครับเมืองแห่งเชื้อเพลิงฟอสซิลแหล่งพลังงานเริ่มต้นที่ถูกกักเก็บมาหลายล้านปีก่อนต้นกำเนิดพลังงานไฟฟ้าจุดเริ่มต้นแห่งยุคสมัยที่รุ่งเรือง เมืองที่2นะครับก็จะเป็นเมือง Smart Land นะครับเป็นเมืองแห่งวิทยาการด้านพลังงานความก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตที่กักเก็บขุมพลังงานสะอาดเอาไว้ มากันต่อที่เมืองที่3ของเรานะครับ Natureland เมืองแห่งพลังงานธรรมชาติการผสมผสานระหว่างพืชพันธุ์และผลผลิตทางการเกษตรที่หล่อเลี้ยงและสร้างสมดุลให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งเกาะ และเมืองสุดท้ายของเรานะครับก็คือเมือง Greenland เองนะครับเป็นเมืองแห่งพลังงานหมุนเวียนการผสานระหว่างพลังงานลมน้ำความร้อนและแสงอาทิตย์ก่อเกิดพลังงานหมุนเวียนไม่รู้จบบนเกาะแห่งนี้ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น โหมดของการตกแต่งตัวละครนะครับซึ่งจะแสดงตัวตนของคุณผ่านทาง character สุดน่ารักที่พร้อมให้คุณเลือกตกแต่งและปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบอาทิเช่นเสื้อผ้าหน้าตาทรงผมสีผิวและที่สำคัญงานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการอธิบายถึงการควบคุมในเกมนะครับ ซึ่งทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ เพื่อที่ให้เรานะครับสามารถเลือกไป ทิศทางที่เราต้องการได้นะครับสำหรับด้านขวามือนะครับก็จะเป็นการแตะปุ่มนะครับที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับ เพื่อดูหรือพูดคุยกับ NPC ในเกมครับผม และแถบที่อยู่ด้านล่างชื่อของเรานะครับ ก็จะเป็นแถบภารกิจนะครับ เราสามารถแตะแถบภารกิจเพื่อแสดงรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับภารกิจที่เราจะทำกันนะครับ และฝั่งขวามือนะครับ เมื่อเราแตะนะครับก็จะเป็นหน้าต่างของแผนที่นะครับ จะแสดงสัญลักษณ์ของภารกิจต่างๆนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ที่แสดงนั้นก็จะเป็นรูปอัศเจรีนะครับ หรือว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะครับ เมื่อเราแตะไปที่แถบภารกิจกันแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างภารกิจนะครับ ปรากฏออกมานะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 อย่างนะครับ ได้แก่ภารกิจหลัก ภารกิจรอง ภารกิจรายสัปดาห์ แล้วก็ความสำเร็จนะครับ ซึ่งจะแสดงว่าภารกิจไหนที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับ ทุกๆคนเนี่ย สามารถคลิกนะครับ เพื่อดูรายละเอียดต่างๆ ได้เลยนะครับ และอย่างที่เคยพูดไปนะครับ ก็คือหากมีเครื่องหมาย อัศเจรีหรือว่าตกใจอยู่บนหัวของ NPC นะครับ นั่นก็แสดงถึงการมีภารกิจให้เราทำนั่นเองนะครับ เราสามารถกดรูปแว่นขยายนะครับ เพื่อพูดคุยกับ NPC ได้เลยนะครับ เอาละครับทุกคนขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ ขอบคุณครับ